เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณจากสมุนไพร เวชพงศ์โอสถ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะ เรายังคงพามาชมชอบชิมกันอยู่ที่ Central World นะคะ ในงานสนุกฟิลิปปินส์หรือว่าฟิลิปปินส์แฟร์ สองพันสิบสี่ นะคะ ซึ่งทางสถานทูตฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทยได้จัดงานนี้ขึ้นมา ซึ่งตอนนี้ดิฉันอยู่กับท่านผู้ช่วยทูตด้านการเกษตรจากสถานทูตฟิลิปปินส์ประจำประเทศไทย คุณแอนนาฮาเบมเบลาค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
Hello.
และอีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นเจ้าของร้านที่เรามายืนอยู่หน้าร้านเขาเนี่ยค่ะ ร้าน Sari Sari Store นะคะ ก็คือคุณลาเลนซีไทโยสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Today we will talk about the
Snack.
snacks snacks the favorite
Snack.
More snack food.
All time favorite.
everyone favorite yeah it's quite different from other snacks
Yes. Yes.
from other countries just like a nut.
From other countries.
Nut, definitely yes.
Yeah.
It's a nut.
That what kind of nuts?
It's a pili nut.
It's
Pili nut.
pili nut.
What's the plants of pili nut? Tree.
Pili, yeah, it's like a tree. That would be
ถั่วเขานะคะเรียกว่า pili nut ซึ่งเขาบอกว่าอ้างว่าเป็นที่เดียวในโลกที่ปลูกถั่วพันธุ์นี้นะคะแล้วก็หน้าตามันแปลกๆมากเลย เดี๋ยวลองชิมดูอืม Look like um, macadamia.
almond?
Yes.
Mac- yes.
Like
Something like that.
Close to macadamia.
yeah, close to macadamia.
Close to me.
Mm. Soft.
Yes.
A bit not, yeah, a bit soft, not not
A bit soft.
Softer than
Not
too too hard, yeah.
macadamia.
too hard. And the other flavor, we have salt and pepper.
Mm. And spice, spice,
Yes.
spice one, and the garlic and chili as well.
Hopefully the Thais would like that.
So next,
Yes.
What do you have?
We go to the sweet one. We have the powdered milk.
sweet one. อ่าดูนี่นี่เป็นคล้ายๆขนมโก๋อืม
Slowly.
It melts in your mouth.
Yeah, melt, yeah, melt in mouth.
Yeah.
ละลายในปากค่ะ อร่อย อร่อย หอมดีคล้ายๆคุกกี้แต่ว่านุ่มกว่า softer than cookie.
Yes.
Yeah. The next one would be what we call arrowroot. It comes from a root crop, like taro.
อ่า I like taro. อ่า
Yeah, the, it's processed into cookies.
อืมขนมผิง <laughs> It's like same ขนมผิง
Good. What is that?
Thai
What is that?
Thai snack.
Really?
Yeah. หอม อร่อย อร่อยดี good good one, good one.
Yes.
So
And then after eating all this, you need drink something.
drink drink something, okay.
Yeah. So we also have the calamansi
Calamansi.
extract with honey.
Cala
Calamansi is our Philippine lemon. And then aside from the native Philippine lemon, we also have the Philippine orange.
Philippine orange as well.
We call it dalandan. So again, you just mix it with water.
Mm. Uh-huh.
Chilled,
Chill uh, drink.
With the best refreshing drink.
ในที่สุดแล้วก็ปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มที่มาจากส้มแล้วก็มะนาวพื้นเมืองแท้ๆของฟิลิปปินส์ซึ่งมีความแตกต่างแล้วก็รสชาติแตกต่างไปจากบ้านเราด้วยวันนี้ก็รู้จักขนมรู้จักเครื่องดื่มของชาวฟิลิปปินส์มากขึ้นต้องขอบคุณมากๆสำหรับท่านผู้ช่วยทูตด้านการเกษตรคุณแอนนาฮาเบลฮูลานะคะแล้วก็ขอบคุณคุณลาเลนซีไทโยนะคะเจ้าของร้านสริสริวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ Thank you very much ค่ะ
Thank you. Thank you.
พรุ่งนี้เราจะปิดท้ายกันเราจะไปดูสินค้าเกษตรของฟิลิปปินส์เอามาแปรรูปทำเป็นเสื้อผ้าอ่าน่าสนใจขนาดไหนติดตามวันพรุ่งนี้กับครัวอาเซียนวันนี้เราสามคนลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
Thank you.
ครัวอาเซียน
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
เมื่อสองผู้ผลิตสื่อสร้างสรรค์คุณภาพโคจรมาพบกัน จากสองประสบการณ์ จากสองวงการผู้ผลิตสื่อกับหลากหลายเรื่องราวสารพันที่อยู่ในกระแสความสนใจ และคุณอาจยังไม่เคยรู้พบกันวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาทางสถานีข่าวโทรทัศน์ TNN ยี่สิบสี่